วันนี้เราจะมา ตรวจเช็คอาการนะครับ ล้อจักรยานมีเสียงดังนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับร้าน
ร้าน Giant Shopping Mall นะครับ วันนี้เราจะมา ตรวจเช็คอาการนะครับ ล้อจักรยานมีเสียงดังนะครับ
เป็นจักรยานรุ่นไหนครับพี่ เป็นจักรยานรุ่น
จักรยานไฟฟ้านะฮะรุ่น Family
Family เนาะ เป็นรุ่นนี้นะครับ
แบบมีขาปั่นนะครับ
อ่า เป็นรุ่นนี้ อ่า จะเป็นรุ่นที่มีขาปั่นนะครับ รุ่นนี้ซึ่ง ซึ่ง อ่า ซึ่งใช้เป็นระบบโซ่เนาะ
ใช่ฮะเป็นเป็นโซ่
อ่า อาการมันคือยังไงครับ
อาการคือเวลาลูกค้าบิดไปแล้วมันมีเสียงนะครับ
ครับ
ก็เลย
ล้อเนาะ คือล้อมันจะมีเสียงแบบแก๊ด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 
ใช่ฮะ ใช่
ใช่ไหมครับ
เราก็เลย
เหมือนอะไรติดอยู่ข้างในล้อ
ต้องต้องมาเช็คให้เขานะครับ
อ๋อ สาเหตุมันเกิดจากอะไรครับพี่
เกิดจากหินนะครับมันจะมีอ่ามันจะมีหินมีกรวด ซึ่งแทรกเข้าไปด้านในนะครับตรงนี้ห้ามใช้จระบีทานะครับไม่งั้นมันจะนำฝุ่นหินเข้าไปด้านในอีกนะครับให้ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องใหม่นะครับหรือน้ำมันหล่อลื่นมามาใช้แทนนะครับ
มาเช็ด อ๋อ มาเช็ดแทน
อ่ามัน
ครับ สาเหตุก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันดัง
ใช่ครับตัวนี้มันจะ
นะครับ ล้อมันจะดังแบบเหมือนมีอะไรติดอยู่ข้างในอะครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องถอด อันดับแรกคือต้องถอดล้อออกมาเนาะ
ใช่ฮะ
ถอดล้อก็ประแจครับ ขันไอ้นี่ออกถอดได้ปกติ แต่อย่าลืมถอดสายไฟตัวนี้ออกจากตัว
ครับ
กล่องควบคุมด้วยนะครับ
มันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่า
ครับ
อันนี้ก็ใส่เข้าไปตามเกลียวนะครับให้ให้ให้ดูด้วยว่าอ่าด้านไหนเป็นเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับด้าน
อ๋อ
ด้านด้านหลังจะมีระยะฟรีนะครับด้านหน้าก็จะติดแบบนี้
อ๋อ ด้านหน้าจะติดอย่างนี้เลย
ใช่ฮะเราก็เอาอ่ะ ดันเข้าไปนะครับ
อันนี้คือเราแก้แล้วเนาะ
ถ้า
อันนี้คือเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แต่สำหรับคนใครที่แบบไอ้
ใครที่สามารถรื้อแล้วล้างได้นะครับ
รื้อแล้วล้างได้
ถ้าถ้าลูกปืนยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็
ก็ล้าง
รื้อออกมาล้างได้นะครับผม
โซเน็กฉีดเนาะ แล้วก็น้ำมันเครื่อง
ใช่ฮะ
ใส่เลยนะครับ ก็จะได้ แต่อันนี้คือเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวใหม่เลยก็เลยเปลี่ยนให้ นะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูว่าจะไม่มีเสียงแล้ว อันนี้ก็ประกอบใส่เนาะ
<laughs>
ต่อไปก็จะให้พี่เป๊ปประกอบ อ่า อันนี้จะเป็นเดี๋ยวจะประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบคืน ใช่ไหม
นี่นะฮะให้เอาตัวนี้เข้าใส่เข้าไปในโซ่ก่อนนะครับ ตัวนี้เพราะเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะต้องออกด้านนอกทั้งหมดนะครับ
อ๋อ เพื่อที่จะได้ไม่ให้มันขัดโซ่ใช่ไหมพี่
ใช่ฮะ
อืม
มันก็จะต้องเอาออกด้านนอกอย่างนี้นะครับ ฮะก็คือไอ้ตรงนี้ชุดชุดนี้จะต้องออกไปข้างนอกทั้งหมด นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย
อืมใส่ง่ายๆเนาะ
ใส่ง่ายๆเลยครับ
ใครก็ทำได้นะครับอ่า
นะตรงนี้ก็เคี่ยวตรงนี้ก็บิดให้ตรงกันนะฮะ
อ่าก็จะเข้าได้นะครับ
ครับใส่เลย
แล้วก็ให้ล้อมันอยู่ตรงกลางๆหน่อย
ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรกเราก็ใส่ลงไปนะครับ
มันทางไหนวะพี่
ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย
คือเบรกก็ประกบเข้าด้านข้างเลย
ใช่ครับกบเข้าด้านข้างปกตินะครับ
นะครับ อันนี้ก็จะ advance นิดนึงนะครับสำหรับ คนมีเครื่องมือเนาะ
ใช่ฮะ
อ่า คนมีเครื่องมือที่บ้านอยากแก้อาการ ล้อดังนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ
นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเบรกนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรกก็ประกบเข้าเลยนะครับ เหมือนตอนแรกที่เราซื้อมา อันนี้จะอยู่ด้านในเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวระหว่างแกประกอบนะครับ ผมก็จะ อ่า แนะนำตัวรถ ไอ้รุ่นนี้จะเป็น e-bike นะครับ รุ่น Family นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะยอดฮิตมากในตลาดนะครับ เห็นในตลาดคือคนขี่รุ่นนี้เยอะมาก แล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็น่าจะ คิดว่าปัญหานี้ก็น่าจะคนน่าจะเจอเยอะอยู่นะครับ แล้วแบบ มันรบกวนใจอะเนาะ แต่เอาจริงๆก็คือ กับการขับขี่มันก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะพี่
ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่ามันจะดังแบบเหมือนมีเสียงรบกวนใจเราก็ อยากเอาเสียงนี้ออกไป ก็ลองแกะออกมาล้างดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ พี่เปี๊ยกก็จะประกอบเสร็จแล้วนะครับ
อย่าลืมใส่บูทด้วยนะครับ มันจะมีบูทฝั่งละสองตัวนะครับ นอก นอกหนึ่งตัว เออ นอกสองตัวในสองตัวนะครับ
อ๋อ ทั้งนอกทั้งในนะครับ
ครับ
บูทก็คือไอ้ตัวนี้
บูทตัวนี้นะครับ
นี่เป็นบูท
เราก็ดูก่อนว่า อ่า
บูทรอง
หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วมันพอดีไหมนะ ถ้ามันไม่พอดีเราก็บูทในสามอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ด้านนอกมันก็จะเป็นตัว ตัวปิดแบบนี้นะครับ
ตัวล็อกอ่าบูทล็อกบูทปิดเนาะ
อ่า แล้วก็ ตามด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องสายเบรกอะไรเรามาใส่ทีหลังนะครับ
อืม
ถ้าใส่เลยมันจะลำบาก
ใส่เลยมันก็จะอยู่ไกลหน่อยเนาะ
อ่า ใช่
ใช่ไหม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ วิธีแก้นะครับ สาเหตุว่าทำไมล้อมันถึงดัง นะครับ ทั้งที่จริงแล้วรถไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แค่มีเสียงดังที่ล้อนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับพี่เปี๊ยกก็ฝากไว้ได้ ฝากร้านหน่อยพี่
ครับ ฝากร้าน ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เราเป็นศูนย์บริการ service อ่าจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้านะครับ
อืม
ในภาคอีสานนะครับ เราน่าจะเด็ดสุดแล้วครับตอนนี้
อ่า อ่าน่าจะเป็นผู้นำนะ
<laughs> น่าจะเป็น
ครบครันเรื่องอุปกรณ์รถไฟฟ้า
อุปกรณ์แล้วก็รถไฟฟ้ามือ มือหนึ่งเลยนะครับ แกะกล่อง
แกะกล่องนะครับมีช่าง
แกะกล่อง
นะครับเช็คละเอียดอันนี้ก็ซ่อมอันนั้นก็ประกอบขายรถทุกคันนะครับตรวจสอบก่อนถึงมือลูกค้าทุกคันนะครับตรวจสอบละเอียดนะครับก่อน ส่งมอบเราก็จะมีการเช็คอีกรอบหนึ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้นไว้วางใจเรื่อง เรื่องรถไฟฟ้าไว้วางใจได้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากนะครับว่าตอนนี้ก็มีเห็นเยอะแยะนะครับเรื่อง อะไรนะพี่
หลอกลวง
โดนโกงเนาะ
อ่าใช่
เรื่องโดนโกงนะครับก็ ระวังระวังกันด้วยนะครับเห็นโพสต์ราคา หนึ่งพัน พันห้า อย่างนี้บอกได้เลยว่ามันไม่มีจริงนะครับ จะมีอยู่ก็อันนั้นก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าจะเลือกซื้อก็ต้องเลือกซื้อร้านที่มีหน้าร้านนะครับสำหรับไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์นะครับก็มีทั้ง หน้าร้านมีช่างมีช่างอ่ามีช่าง
มีสร้างอ่ะ
เอ่อมีช่าง service นะครับ มีช่างพร้อม service นะครับแล้วก็มีทั้งบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับผม ร้านไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ข้างบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับนึกถึงรถไฟฟ้าต้องเราเท่านั้นนะครับไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ